พฤติกรรมการป้องกันรังของชันโรงแตกต่างกันไปตามชนิดของชันโรง ส่วนใหญ่จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือ จะมีการสร้างปากทางเข้ารังที่เหนียว แล้วก็มียางไม้ติดเพื่อไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้ง่าย ในบางชนิดมีการสร้างปากแตรยาวนะคะ เพื่อลดโอกาสในการบุกรุกของศัตรูที่จะเข้ามาภายในรัง นอกจากการสร้างปากแตรที่ยาวแล้วนะคะ หรือใช้ยางเหนียวๆแล้วเนี่ยยังมีการจู่โจมของชันโรงแต่ละชนิดด้วย ในชันโรงบางชนิดจะมีการป้องกันด้วยการกัด โดยการที่จะรวมกลุ่มกันนะคะ จู่โจมกัดเข้าไปตามเส้นผม ขนคิ้ว ตามผิวหนัง หรือว่าตามเปลือกตา หรือเสื้อผ้าที่มีสีเข้ม ถ้าจู่โจมในกรณีแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยรีบเดินออกจากบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับรัง เนื่องจากว่า แมลงจะมีการสร้างฟีโรโมนรวมกลุ่ม เพื่อให้ตัวอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยในการจู่โจม แล้วเขาก็จะมาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นหากใครที่โดนจู่โจมแบบนี้ ให้เรารีบเดินออกมาก่อนค่ะ เพื่อลดความตึงเครียดของผึ้งชันโรงด้วย แต่จากการที่ถูกรุมกัดนะคะ ก็ยังไม่มีรายงานถึงอาการข้างเคียง หรือบอกว่าเป็นอันตรายแต่อย่างใดการกัดแต่ละครั้งส่วนใหญ่เนี่ยชันโรงจะกัดคาทิ้งไว้ ด้วยการกัดของชันโรงเนี่ยจะใช้เขี้ยวในการกัดนะคะ ถ้าเราดึงตัวเขาออกมาคอของเขาเนี่ยก็จะขาดทันที ดังนั้นเพื่อเป็นการลดการสูญเสียของประชากรชันโรงไม่ควรจะดึงออก เราควรจะปล่อยให้เขาเนี่ยคลายออกเองค่ะแต่ก็จะมีบางตัวเช่นกันนะคะ ที่เขากัดจนตาย หมายถึงว่าตัวของผึ้งชันโรงกัดจนตัวเขาเองตายไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยในการกัดของชันโรงส่วนใหญ่จะสูญเสียประชากรภายในรังด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีชันโรงบางชนิดที่มีพฤติกรรมโดดเด่นในการป้องกันรัง ได้แก่เตไตรโกนาอานิคาลิส คือจะมีตัวงานคอยบินอยู่ โดยบินเฝ้าหน้าปากทางเข้ารังตลอด เพื่อป้องกันโดยการบินของเพื่อป้องกันรังโดยการบินของแต่ละตัว จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน สลับกันไปตลอดทั้งวัน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีศัตรูเข้ามาบุกรุกมากๆ ชันโรงเขาก็จะมีการป้องกันตัวเองค่ะ ด้วยการปิดปากทางเข้ารังไปเลย โดยการใช้ชันผึ้งที่เก็บมาทำให้ภายในรังนั้นมีความปลอดภัย แต่ถ้ามีการบุกรุกเรื่อยๆ ชันโรงก็จะทิ้งรัง แล้วก็หารังใหม่ค่ะ